สวัสดีกับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังชาว Live Ghost ไลฟ์สดสัมภาษณ์ผีกันเช่นเคยนะครับ ใน อี พี นี้ อี พี ที่สิบเจ็ด เรามาต่อกับเรื่องราวของคุณสอนครับ โดยคุณสอนให้ชื่อเรื่องนี้เอาไว้ว่า สายสัญญาจากพญานาค เรื่องราวจะเป็นยังไงไปรับฟังกันเลยครับ
แล้วมีอยู่วันหนึ่ง
ครับ
พี่ก็เป็นคนปฏิบัติที่ปฏิบัติมาตั้งแต่เด็กเนาะ อืม เออแล้วทีนี้อยู่วันหนึ่งพี่ก็นั่งสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยนั่งสมาธิอยู่พี่ก็จุดเทียนค่ะที่มีที่มีรูปถ่ายหมดเลยที่ถ่ายไว้หมด อ่าน้ำตาเทียนนะคะปกติมันจะไหลย้อนลงที่ขอบเชิงเทียนใช่ไหมคะ
ครับ
แต่นี้น้ำตาเทียนไหลย้อนขึ้นค่ะเกาะที่ขอบเชิงเทียนแล้วก็เป็นเศียรพญานาคเป็นเศียรพญานาคเลย
หือ ไหลย้อนขึ้นหมายถึงว่า
ที่ที่ออกจาก
เดี๋ยวนะครับพี่ ไหลย้อนขึ้นหมายถึงมันมัน
อ่าน้ำตาเทียน
มันย้อนขึ้น
มันไม่ลงมันไม่หยดลงกับพื้นไง
อ้อ
น้ำตาเทียนอ่ะมันย้อนขึ้นนะคะไปก่อรูปเป็นรูปเศียรพญานาคอ่ะ
อืม อืม ครับ
ค่ะเดี๋ยวพี่จะส่งส่งรูปให้น้องเขาทางไลน์ก็ได้ส่งให้ดูที่มีค่ะที่ห้องพระที่นี่แหละห้องพระปัจจุบันที่นี่แหละที่ไว้อยู่
ได้ครับ ๆ โอเค
นานแล้วนะคะก็เกือบยี่สิบปีละที่ที่ที่เจอตรงนี้มานะคะ เกือบยี่สิบปี
ครับผม
อ่าเสร็จแล้วพอพี่ออกมาพี่ก็รีบเอาโทรศัพท์มือถือถ่ายไว้เลยว่าเออมันทำไมแปลกๆมันคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็ ในฝันน่ะ คือคือครูบาอาจารย์ที่นะท่านจะมา ทางฝันทางนิมิตที่ตลอดพอพี่นอนหลับปุ๊บ ท่านก็จะให้พี่เห็น อ่าคือมีฤทธิ์มีเดชมีอำนาจนะคะในฝันพี่นะแล้วก็ไปถึงในป่าเห็นมะพงมะพานเนี่ยไปรักษาคนไปรักษาช้าง
ครับ
คือคือเขาฤทธิ์มีเดชอะเนาะพี่ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงพอนอนปุ๊บพี่ก็จะฝันอย่างนั้นอะพอนอนปุ๊บพี่ก็จะฝันอย่างนั้นแล้วท่านก็จะมาสอนที่เป็นอย่างเป็นอย่างเป็นอย่างในในฝันอะนะคะ ว่าต้องทำยังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม อืม
จนทีนี้ ทีนี้พี่ก็ข้องใจว่าเอ๊ะนี่คืออะไรพญานาค อ่าไม่เข้าใจพี่ก็ไปค้นหาด้วยตัวเองโดยการที่พี่ไปซื้อหนังสือที่ร้าน ที เอ็ด Book เกี่ยวกับพญานาค อ่าทีนี้พี่ก็ไปเจอไปเจออ่าตำนานของพระอาจารย์สมบัติ
ครับ
พรหมปัญโยอยู่ที่อ่าวัดป่าโพศรีวิไลที่หนองคาย อ่าก็มีเบอร์โทรท่านอยู่ในหนังสือนั้นเลยท่านท่านสื่อสารกับพญานาคได้ และทุกวันพระสิบห้าค่ำพญานาคจะแปลงร่างเป็นมนุษย์มาสื่อสารกับท่าน สนทนาธรรมกับท่าน
ครับ
พี่ก็เลย ติดต่อไปหาพระอาจารย์ บอกว่าอยากรู้เกี่ยวกับพญานาคความเป็นมามันเป็นยังไง พระอาจารย์ก็บอกว่าถ้าโยมสะดวกมาหาอาตมาก็มาได้ที่วัดป่าภูศรีวิไล
อืม
ค่ะ
ครับ
พี่ก็เลยตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าพี่มีบุญวาสนาที่จะได้ไปก็ขอให้ได้ไป ค่ะทีนี้พี่ก็ อยากไปมากอยากจะไปค้นว่ามันคืออะไรน้ำตาเทียนทำไมถึงต้องเป็นเสียงพญานาคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ทีนี้ก็รวบรวมปัจจัยได้ก็ไปค่ะก็รถเก๋งคันฮุนไดของพี่เนาะก็ขับจากเชียงใหม่เนี่ยค่ะไปหนองคายไปทางเพชรบูรณ์เนี่ยค่ะ ไปกันมีมีลูกน้องที่คนนึงแล้วก็มีลูกสาวสองคน
ครับ
แล้วมีแม่หนึ่งคนพี่ชายหนึ่งคนและพี่รวมทั้งหมดหกคนไปด้วยกัน พอเข้าเขตเพชรบูรณ์จะเข้าเขตอีสานแล้วทีนี้ฝนมันตกค่ะเนาะ พอรถไม่มีแอร์มันก็กระจกเป็นฝ้าใช่ไหมคะถ้าเรากระจกขึ้น
ครับ ครับ
เออพี่ก็อธิษฐานอธิษฐานว่า พ่อปู่พญานาคตอนเนี้ยลูกก็เดินทางมาหาพ่อปู่แล้วถ้าเกิดว่า พญานาคมีจริงก็อย่าให้ฟ้าฝนมันตกเลยลูกไปหาปู่ลำบาก เอ่อรถแอร์ก็ไม่มี มันเอามันเป็นกระจกเป็นฝ้ามันอันตรายในการขับรถอีกระยะทางไม่ไกลก็จะถึงที่หมายแล้วขอพ่อปู่
ครับ
เอ่อ อย่าให้ฝนตกเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่อธิษฐานอย่างเงี้ยค่ะพอพี่อธิษฐานจบแป๊บเดียวเนาะไม่ถึงสิบนาทีค่ะ เชื่อไหมพญานาคค่ะสามตัว ขนาบข้างรถอ่ะซ้ายขวานะอย่างละตัวและอยู่หลังคารถอีกตัวหนึ่งอะค่ะ
อันนี้เห็นเป็นตัวเลยเหรอครับพี่
ใช่ขนาบข้างรถเลยน้องที่ไปเห็นน้องที่ไปกับพี่ก็เห็นเห็นสองคนค่ะเห็นกันอยู่สองคน
อืม ครับ
แต่สะกิดบอกใครก็บอกไม่ได้เลยในรถนั้นน่ะมันพูดไม่ออกค่ะพูดไม่ได้
อืม
ซ้ายซ้ายหนึ่งตัวมันขนาบข้างรถเลยนะและหลังคารถอีกตัวหนึ่งแล้วเชื่อไหมคะน้อง ฝนไม่ตกเลยฝนนี่เป็นแค่ฝอยละอองฝนนะคะเป็นละอองฝนนี่ฟ้านี่มืดต่ำลงต่ำลงฟ้านี่ร้องแล้วก็ผ่าฟ้าผ่านี่แบบเป็นแสงแบบหญ้าเล็กๆตามถนนนี่เห็นชัดเลยค่ะ
อืม ครับ
เออไอไอน้องที่ไปพี่ชื่อน้องเกตน้องเกตนี่ก็แบบ พูดไม่ออกเลยพี่ก็พูดไม่ออกค่ะก็ตัวแข็งทื่อกันเลยทีนี้ แข็งทื่อเลยแล้วพี่ก็พยายามมีสติค่ะยกหูโทรศัพท์เพราะเกิดใหญ่มาพี่ก็ไม่เคยเห็นเนาะพญานาคหน้าตาเป็นยังไงไม่เคยเห็นเลย พี่ก็ยกหูโทรศัพท์โทรหาพระอาจารย์บอกพระอาจารย์ทางเข้าวัด
ครับ
เข้าทางไหนคะถนนก็ไม่ดีฝนก็ตกพระอาจารย์อยู่ตรงไหนอยู่วัดไหมพระอาจารย์โทรบอกมาว่า พระอาจารย์ไม่อยู่นิมนต์มางานศพถ้าโยมไปถึงวัดแล้ววัดอาจจะมืดก็เปิดไฟเข้าไปนอนอยู่ที่ศาลาได้เลยโอ้โหแล้วมันเป็นวัดป่าน้องพี่ก็นึกสภาพไม่ออกเลยว่ามันจะมืดยังไงแล้วเราก็ไม่เคยไปเลยวัดนี้อ่ะแล้วพระอาจารย์ก็ไม่อยู่ไม่มีใครอยู่ในวัดเลย
อืม
เออแล้วก็โอ้โหพระอาจารย์แล้วจะไปนอนยังไงอ่ะพระอาจารย์บอกว่าเข้าไปถึงวัดแล้วก็มันจะมีศาลาอยู่ตรงนั้นแหละโยมก็เข้าไปเลยมันมืดก็เอาไฟฉายอะไรส่องแล้วไปนอนกันในศาลานั่นแหละจะมากับตอนไหนยังไม่รู้อ่ะ
ครับ
โอ้ที่ในใจนะก็ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นนะนะก็ไปจนถึงเป้าหมายอะค่ะน้องฝนก็ไม่ตกนะแต่มันก็เหมือนจะตกจะตกมันก็ไม่ตกสักพักหนึ่งพญานาคที่ขนาบข้างไปมันก็หายไป พอพญานาคหายไปก็เห็นป้ายวัด ป้ายวัดป่าโพศรีวิไลอะค่ะ ก็เหมือนว่าท่านนำทางเราไปถูกทางอะไม่หลงทางก็เลี้ยวเข้าไปปากทางเข้าวัดอะค่ะน้องเชื่อไหมพอเลี้ยวเข้าไปถึงปากทางวัดแล้วไปถึงบริเวณวัดตึ้มเลย ตึ้มเดียวค่ะ
ครับ
ฝนนี่เทกระจาดเลยฝนนี่เทแบบกระจาดเลยแบบยังยังไม่ทันจะเปิดประตูลงจากรถกันเลยค่ะมันเทลงมาแบบหนักเลยแล้วพวกพี่ก็ไปจอดตรงศาลาตรงที่ตามที่พระอาจารย์บอกเลยค่ะก็ใช้ไฟฉายที่พกไปกันค่ะเปิดเข้าไปแล้วไปหลบฝนกัน
อืม
รอพระอาจารย์อยู่ที่ศาลาวัดนั้นน่ะ แล้วช่วงขณะที่นอนรอในศาลาวัดนั้นไม่มีไฟฟ้าอีก
ครับ
พวกพี่ก็ นอนเรียงกันเลยเอาหมอนเอาเสื่อมาปูนอนเรียงกันนะคะ ไอ้เกตที่น้องน้องลูกน้องที่ไปด้วยที่เห็นกับพี่เนี่ยก็คือเขากลัวมากเลยก็จะมานอนข้างพี่เสร็จแล้วก็จะเป็นแม่และเป็นลูกสาวพี่เป็นพี่ชายพี่ก็นอนนอนอยู่ด้วยกันที่นี่ไอ้เกตเห็นอีกแล้วไอ้น้องเกตเนี่ยเห็นอีก ตอนนอนอ่ะ ก็พญานาคค่ะห้าเสียนอ่ะมันนอนเอามาแผ่เสียนเออจนน้องเกตเนี่ยน้องเกตเนี่ยเป็นไข้เลยต้องพาเข้าโรงพยาบาลป่าอ่าโรงพยาบาลศรีวิไลตรงนั้นเลยค่ะ
ครับ อืม ครับ
เป็นไข้เลยไม่อาบน้ำไม่ขี้ไม่เยี่ยวโทษนะไม่อาบน้ำไม่ขี้ไม่เยี่ยวไม่เข้าห้องน้ำวัดเลย
เออ ครับ
สามวัน เออกลัวมากเลยน้องเขาอะเป็นไข้เลยกลับมาถึงเชียงใหม่
อืม
อ่ายังนอนผวาเห็นพญานาคมาอยู่ไอ้ตรงบนมุ้งอะที่เขากางมุ้งนอนอะจนแบบเป็นหวาดผวาไปเลยอะน้องเขาอะค่ะ
ครับ อืม
แล้ว พอถึงเช้ามาพระอาจารย์ก็มา พระอาจารย์ก็มาที่ก็ไปกราบพระอาจารย์ก่อนที่ไปกราบพระอาจารย์น่ะแม่ชีที่วัด ก็เอาบายศรีมาให้พี่ก่อนเช้ามืดเลยยกบายศรีมาให้พี่ พี่ก็งงอ่ะพี่ว่าแม่ชีเอามาให้หนูทำไม เออ อ่าแม่ชีบอกว่าก่อนที่โยมจะมาพญานาคมาเข้าฝัน บอกว่าให้ทำบายศรีไว้จะมีคนมาหาที่วัดให้ทำบายศรีไว้หนึ่งคู่
อืม
เขาว่าอย่างนั้น
ครับ
แล้วแม่ชีก็เอาใบตองตามในวัดนะคะที่ที่ต้นกล้วยในหลังไอ้หลังวัดอะเอามาทำเป็นบายศรีไว้แล้วเอาบายศรีนั้นมามอบให้พี่อะค่ะแล้วแม่ชีก็เล่าความฝันให้ฟังว่าพญานาคมาบอกว่าให้ทำบายศรีไว้รอจะมีคนมาหาที่วัด
ครับ
ค่ะ แม่ชีก็เลยมันเป็นวัดป่าแล้วมันช่วงเข้าพรรษาไม่มีใครมาแต่โยมมา ก็ก็โยมต้องมีความเกี่ยวพันกับพญานาคแน่ แม่ชีก็เอาบายศรีมาให้พี่เสร็จแล้วพระอาจารย์ก็มานั่ง ที่ศาลาเช้าตอนจะฉัน แล้วพี่ก็ไปกราบพระอาจารย์ บอกพระอาจารย์คะหนูดันด้นมาหาพระอาจารย์เนี่ยอยากอยากค้นหาตัวเองว่า มีความเกี่ยวพันอะไรกับพญานาคพระอาจารย์ช่วยบอกหนูได้ไหม ทีนี้พระอาจารย์ก็หลับตาค่ะนั่งสมาธิแค่ห้านาที พระอาจารย์ก็ลืมตามาแล้วก็บอกพี่ว่าพี่เป็นลูกของพ่อปู่ศรีสุโธ
อืม
แล้วอดีตชาตินะคะแล้วหนีมาเกิด หนีมาเกิดแล้วท่านตามเจอ ท่านก็จะเป็นเงาตามเราอยู่ตลอดเวลา
ครับ
แล้วพระอาจารย์ก็เตือนที่ว่า วาจาเราอะศักดิ์สิทธิ์อย่าไปด่าใครอย่าไปแช่งใครมันจะเป็นตามปาก
ครับ
อ่าให้ใช้ให้ถูกที่ถูกทางให้ใช้มารักษาคนให้ใช้พูดในสิ่งที่มันดี
อืม
แล้วมันจะสะท้อนเข้ามาหาเราแต่ถ้าเราไปโกรธแค้นใครด่าใครแช่งใคร มันก็จะสะท้อนส่งผลถึงเราเหมือนกันและสิ่งที่เราด่าเราแช่งเข้าไปน่ะ มันก็จะเป็นไปตามปากเราหมดเลย
ครับ
อย่างนี้ค่ะพระอาจารย์ก็เตือนที่มาอย่างนั้น
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างก็เกิดขึ้นจริงพี่ก็ไม่เชื่อพี่ก็ลองของ <laughs> ก็ ก็เป็นไปตามปากที่
อืม
จริงๆค่ะหลายรายหลายเคสมาก ค่ะ
เออ ครับ
อืม นั่นนะคะจนทุกวันนี้พี่ก็ ศิโรราบกับองค์พ่อปู่แล้วก็ปฏิบัติอย่างเต็มเต็ม
ครับ
แต่พี่ไม่ได้เป็นร่างทรงนะพี่ไม่ได้เป็นร่างทรง
ครับ
ค่ะแต่พี่สามารถที่ได้ยินเห็นในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่เห็นไม่ได้ยินแค่นั้นเอง
เออ เรื่องนี้แบบ อืม ครับ ดูแบบอภินิหารมากเลยนะ
ค่ะ
ตั้งแต่ตอนที่เราขับรถไปแล้วฝนตกแล้วฝนหยุดอะ คือในระหว่างที่เราไปถึงอะพอไปถึงกลายเป็นว่าฝนดันกลับมาตกหนักเหมือนเดิม
ใช่ค่ะเนี่ย
เหมือน เหมือนท่านมาบัง
ค่ะ
มาบังรถเราไม่ให้ฝนมา
มาบังใช่ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะถ้าฝนตกตอนนั้นที่ก็ไปต่อไม่ได้ค่ะน้องมันแบบว่ามันขับไม่ได้นะรถไม่มีแอร์
ครับ และที่สำคัญคือ
อ่า
เห็นชัดด้วยสิ แล้วมีคนเห็นกับเราด้วยนี่สิ
ชัด ใช่มีคนเห็นน้องเกตทุกวันนี้น้องเขาก็ยังอยู่เชียงใหม่เป็นเรื่องจริงค่ะ
เออ ครับ
อืม
โอ้
น้องเขาเป็นนักเขียนด้วยน้องคนเนี้ยนั่นนะคะแล้วก็แล้วแล้วก็หลังจากนั้นนะคะหลังจากนั้นนะพี่ก็ไปคำชะโนดต่อนะเขาอ่าพระอาจารย์สมบัติก็บอกว่า
มี
อ่าที่อยู่ของปู่ศรีสุโธนี่ก็คือที่คำชะโนดค่ะพี่ก็ไป ลาพระอาจารย์เสร็จพี่ก็ไปด้านด้นไปที่คำชะโนดให้ได้พี่ก็ไป เชื่อไหมพอจอดรถปุ๊บ หน้าวัดคำชะโนดมันจะมีสะพานใช่ไหมคะเชื่อมต่อที่จะเข้าไปในคำชะโนดน้องเคยไปยังคะ
ยังเลยครับ
ค่ะพอไปจอดรถปุ๊บน้องเชื่อไหมโอ้พี่เปิดประตูลงมาเนี่ยเข้ามาต้อนรับพี่นะตั้งแต่ตั้งแต่สะพาน บริวารของพ่อปู่อะ
บริวารนี่หมายถึงมาเป็นลักษณะแบบไหนครับ
ก็ พญานาคอะค่ะก็มีทั้งนาคีนาคาค่ะเป็นบริวารของพ่อปู่
อืม
ค่ะ
อืม
มาต้อนรับพี่
ครับ
แล้วพี่ก็เดินเดินไปจนสุดทอดสะพานนะไปถึงที่ประทับของปู่ข้างใน ก็
อืม
ทุกวันนี้พี่ก็เอาต้นคำชะโนดนะคะใบคำชะโนดอะ ตั้งแต่วันแรกที่พี่ไปถึงตรงนั้นพี่ก็จะขอคนที่เขาดูแลตรงนั้นอ่ะเขาบอกว่าไม่มีใครเอาออกไปได้นะถ้าใครหยิบอะไรในนี้ออกไปแม้แต่อย่างเดียวชิ้นเดียวจะต้องมีเหตุต้องได้เอากลับมาคืน
ครับ
อ่าท่านก็บอกพี่อย่างนี้นะพี่ก็บอกไม่เป็นไรหนูจะขอต้นต้นชะโนดเนี่ยใบชะโนดเนี่ยไปเป็นสื่อไว้สำหรับปู่ไปหาหนูก็แล้วกัน ก็หนูเชื่อว่าถ้าหนูเป็นลูกของปู่จริงหนูไม่ไม่ต้องเอากลับมาคืน เหมือนเหมือนคนอื่นที่เขาหยิบเอาของในนี้ไปว่างี้นะหนูมั่นใจ
ครับ
อ่าลุงคนที่เขาเฝ้าดูแลนะเขาบอกถ้ามั่นใจก็ไม่เป็นไรเขาก็ยื่นเอามีดให้พี่พี่ก็ขออนุญาตปู่อธิษฐานจิตหาปู่บอกปู่ว่าเป็นลูกเป็นหลานปู่จริงหนูก็จะเอาไป เออเอาไว้เป็นสื่อสำหรับปู่ไปหาลูก ที่ก็มีตัดชั่วออกมาจนถึงทุกวันนี้ก็ยังอยู่ในห้องพระที่เนี่ยค่ะ
อืม ครับ
ยี่สิบกว่าปีละ
ครับ
ต้นไอ้ใบชะโนดเนี่ยค่ะ
อืม
จนแห้งจนอะไรก็ยังอยู่ในห้องพระที่นี่แหละไม่ร่วงเลย
ครับ
มันก็ปาฏิหาริย์
เรื่องนี้เนี่ยผู้ที่ผมฟังมาเนี่ยผมไม่ได้รู้สึกไม่ได้รู้สึกกลัวเท่าไหร่นะแต่รู้สึกเหมือนดูมันมีอะไรมีความอบอุ่นอะในในสิ่งที่ผมฟังอะนะมันดูเหมือนท่านมาปกป้องคอยปกป้องและคอยช่วยเหลือ
ของไม่
คนตลอดเลย
ของหนูนะหนูก็หนูก็มีความเกี่ยวพันกับพญานาคเช่นกัน
ผมเหรอครับ
ใช่หนูเป็นอยู่ทางอีสานหรือเปล่า
อืม ใช่ใช่ครับอยู่ทางอีสานครับพ่อพ่อเป็นคนอีสานเลย
อ่าเพราะเพราะเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นนะหนีไม่พ้นค่ะเป็นลูกเป็นหลานของพ่อปู่เช่นเดียวกันมีเชื้อสายพญานาคเหมือนกัน
อืม
นิสัยของน้องจะชอบที่เย็น ไม่ชอบที่ร้อน
ครับ ใช่เลย
ที่ไหนมีน้ำมีป่าเป็นธรรมชาติหนูจะชอบมากใช่ไม่ใช่
อืมใช่ใช่ครับ
อ่านี่คือตัวหนู
ใช่ครับ อืม
ถ้าหนูลองปฏิบัติดู นะปฏิบัติดูนั่งสมาธิบ่อยๆแล้วหนูจะรู้ด้วยตัวของหนูเองอีกเยอะเพราะตัวหนูก็มีเขาเรียกว่าเป็นคนที่มีเซนส์อ่ะเราจะรู้อ่ะสัมผัสอะไรได้
ครับ ครับอืม <chuckles> แต่ไม่อยากสัมผัสเท่าไหร่
ค่ะ
ครับ
<laughs> ถ้า มันหนีไม่พ้นค่ะตอนนี้อายุเท่าไหร่
วันนี้ยี่สิบหกครับ
อ่านั่นแหละค่ะประมาณสามห้าขึ้นไปนะคะหนีไม่พ้น
อืม คือเด็กๆกับผมก็เจอบ่อยแหละแต่ว่าพอโตขึ้นมาหน่อยก็เริ่มจะหายไป
อืม หนูจะ
แต่หายไปก็ดีแล้วแหละ
ค่ะ
<laughs> ไม่ไม่อยากอยากเจอเท่าไหร่
<laughs>
ครับ
อ่ามันไม่เจอค่ะแต่ทีนี้หนูจะสัมผัสได้เลย
อืม
อ่าแต่ถ้าหนูถ้าหนูเดินมาสายเรื่องที่จะเผยแพร่สิ่ง เหล่านี้ที่มันเป็นตำนานนะ ท่านก็จะหนุนนะหนูก็จะทำได้สำเร็จนะ
ครับ อืมสาธุครับ
อืมอืม
ครับ
อืม
อืม
จริง
ได้ครับโอ้สำหรับเรื่องวันนี้ก็ สนุกตื่นเต้นครับแล้วก็ได้ความรู้ด้วยในเรื่องของพญานาคนะครับถ้ายังไงถ้ายังไงผมรบกวนพี่อวยพรรายการให้เราหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ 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 ก็ได้ค่ะก็ขอให้รายการของน้องเนาะ เอ่อประสบความสำเร็จอย่างที่น้องตั้งใจแต่ถ้าน้องอยากสำเร็จให้มากกว่านี้ก็อย่างที่พี่บอกไปครั้งแรกอะค่ะน้องต้องขอท่านก่อนนะไม่ว่าน้องจะทำอะไรเนาะเพราะว่า
ครับ
อ่าขอกับสายยานพญานาค ที่เขาติดตามน้องอยู่นั่นแหละขอเขาขอท่าน
ได้ครับ
และสิ่งที่น้องตั้งใจทำน้องจะได้
ครับได้ครับครับ
มีอะไรถามพี่อีกก็ถามได้
ได้ครับ
เกี่ยวกับเรื่องที่เห็นผีพี่ก็เล่าเล่าให้เห็นอย่างนั้นนะคะแต่ไอ้ที่มันกระจิกระจ้อมันมันไม่ประติดประต่อพี่ก็ไม่ไม่เล่าอืมเอาที่มันเป็นเรื่องเป็นราวและเป็นเหตุการณ์
อืม ครับ
จริงๆในชีวิตดีกว่า
ได้ครับโอ้แต่สำหรับเรื่องราวเรื่องราวในวันนี้ก็สนุกแล้วครับสนุกมาก
ค่ะ
ผมรบกวนนะผมเดี๋ยวผมโทรไปหาใหม่นะถ้าเกิดแบบมีเรื่องเล่าหรือมีอะไรเพิ่มเติมเนี่ย
มีโอกาสจะมา
รบกวนเล่าให้ฟังเพิ่มเติมด้วยนะครับ
ค่ะได้
เช่นเคยครับ เรื่องราวของพี่สอนยังไม่จบลงเพียงเท่านี้ ใน อี พี ต่อไปครับ กับเรื่องราวที่ชื่อว่า ผีญี่ปุ่นเฝ้าทรัพย์ จะเป็นยังไง โปรดติดตามในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์และกดแชร์ กด Subscribe ติดตามพวกเราด้วยนะครับ